หนังตาตกยกได้โดยไม่ต้องศัลยกรรม เพื่อนๆใครมีปัญหาในเรื่องของหนังตาเริ่มหย่อนเริ่มคล้อยแล้วเริ่มรู้สึกว่าแบบตามันดูตกตกดูเศร้าๆดูไม่สดใสเท่าที่ควรเนาะหมอเป็นคนหนึ่งค่ะที่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะ และสิ่งที่หมอใช้จัดการกับปัญหาเรื่องนี้มาทุกๆปีนะคะ ก็คือการทำโปรแกรม Thermage ตาค่ะ โดยปกติหมอจะชอบทำหนังตาบนเนาะเพราะว่าหนังตาบนอ่ะมันเป็นจุดที่อะไรก็ทำไม่ได้อะทุกคน คือถ้าสมมติว่าเราไปผ่าตัดนะ ความหย่อนคล้อยหรือความเหี่ยวของหนังตา มันไม่หายไปนะทุกคน ฉะนั้นน่ะถ้าเราทำเจ้าโปรแกรม Thermage ตาไว้เรื่อยๆสม่ำเสมอทุกปีอะค่ะ ให้ผิวหนังชั้นตาเนี่ยมันไม่เหี่ยวมันไม่ย่นเนาะ เพราะหัวทิปเนี่ยทำมาพิเศษสำหรับดวงตาโดยเฉพาะค่ะ 1 หัวจะมี 450 ช็อต ถ้าคนที่หนังตาหย่อนเยอะๆแล้วนะ แนะนำทำข้างละ 1 หัวไปเลย แต่ถ้าคนที่หนังตายังหย่อนไม่เยอะหรือแบบแค่ป้องกันการหย่อนในอนาคตนะ 450 สามารถแบ่งทำ2ตาได้นะคะ ตอนนี้แอนจารีมีโปรปังสุดๆ เข้ามาปรึกษาได้ค่ะ
หล่อแค่ยังไม่เจอกับหมอที่ถูกใจ